สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากแผนกวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาเครื่องมือกล ระดับชั้นปวชหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปโครงการเก็บเงินแต่งของวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐค่ะ
นี่จอนี่จอนี่จอนี่ ให้อย่างอยู่สู ซื้อของสาวมาใหม่งามบ่
งามงามงาม
แม่เขาซื้อให้ไอโฟนเจ็ดพัน บ่แพงดอกมันบ่บาท มึงซื้อใส่รุ่นหยังนั่น
เอาโป
เอาโป้บ่ อุ้ยอุ้ยแม่โทรมาในไอโฟนเจ็ดพันเป็นรับก่อนเด้อไปแม่เอาไป
โอเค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 
ฮัลโหล ยังก็แม่ เออเออข่อยกำลังสิเมื่อ
เฮ้ยเฮาอีน่ะมันเอาโทรศัพท์มาอวดเฮาแม่โทรศัพท์เฮาก็สิพังละอยากได้ใหม่เด้อเว้ยโอ้ยไปย่างไปแผนก
โอ้โทรศัพท์เฮียบอกว่ามันพังมันอ่ะ ไอโฟนเจ็ดพันกูมันกับมึงซื้อให้กูเด้อไอโฟนงามของงาม แม่น้ำแม่น้ำบ๊ายบาย
ได้ไหมล่ะนะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย เมื่อไปเอากระเป๋า
พ่อได้แล้วปะ
แค่ก็ไปหา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมือพ่อกันมือพ่อกัน
เอาเรื่องนี้ละบ่ลูก
เธอเรียกเลยแม่โทรศัพท์ข่อยพังเสือข่อยไม่นะตี้มูนมาว่าเอามาอวดข่อยนะ
เอาไหนแม่ขึ้นมาในใจมาซื้อให้
อุ้ยจะยังได้ไหมเนี่ย
อ้าวลูกอีนี่แหละจะจะเป็นไผเด้อ
เจ้าเป็นเสือ ก็ข่อยยังได้ไหมแหละ อุ้ยอีแม่ก็ได้ยังขอเงินซื้อโทรศัพท์แค่นี้ก็บ่ได้เก็บเงินซื้อเองก็บ่ แม่ขอเงินแม่ซื้อโรงเรียนแล้ว
เอาเจ้าบาทเลยลูก
มันมีจักบาท
เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อน แม่มีอยู่เก้าสิบบาทเอาไปแค่นี้เดี๋ยวบอก
ได้ได้แม่
อีกสามบาทแม่เก็บไปซื้อไข่
โอเคโอเคสวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดี
ไปกันนะบ๊ายบาย โอ้ย มาเข้าไปเรียนลูก ไปกันนะแม่บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย ไปซื้อน้ำกันเถอะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะน้ำโค้กขวดเท่าไหร่คะขวดละยี่สิบบาทค่ะ อ๋อค่ะ ไม่ได้ไม่ได้มันป้าหมด กระเป๋าใบนี้สวยมากเลยอ่ะ มันราคาเท่าไหร่ มาก โทรไหม
อ้าวสวัสดี
อ้าวสวัสดี ไปไหนมาเหรอ ไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่อ่ะ
ไอโฟนอะไรหรอนะ
เจ็ดพัทอ่ะ
เหมือนกันเลยนี่
ก็เหมือนกันแล้วเราภูมิใจนะ เก็บตังค์ซื้อเองไม่เหมือนพ่อกับแม่ซื้อให้อ่ะ
เราไปก่อนนะถ้างั้นน่ะมีธุระ
โอเค อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันบ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะ
ได้